ด่วนค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะเตรียมออกเพลงใหม่ของเคยใส่ค่ะพี่น้องค่ะเร็วๆนี้ติดตามได้เลยนะคะนี่ค่ะเป็นโพสต์นะคะจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะโดยบอกว่าจะวางไมโครโฟนแล้วแต่ดันได้มาร้องเองเพลงนี้เลยของเคยใส่ค่ะพี่น้องค่ะเพลงใหม่ค่ะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะหรือว่าบอสบิ๊กค่ะเตรียมพบกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเร็วๆนี้ค่ะพี่น้องค่ะรอติดตามกันได้นะคะผู้ใดบ่ทันได้ไปฟัง teaser เพลงนี้นะคะสามารถไปฟังได้เลยนะคะทางอ่า ช่องทางของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่น้องค่ะ ก็ไปติดตามกันได้ค่ะโดยเพลงนี้นะคะบอสบิ๊กบอกว่าสิวางแล้วเด้วางไมโครโฟนแล้วเด้แต่ว่าทำไมมีเพลงใหม่ออกมาก็คือของเคยใส่นี่ละพี่น้องคะล้อลุ่นล้อติดตามล้อปันวิวอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องคะสำหรับเพลงใหม่ของบอสบิ๊กนะคะแล้วก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี หลายท่านค่ะมาร่วมแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กกับเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ที่จะทำมา ที่จะมาถึงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีอ่าแม่ยกทั้งหลายนะคะมาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่า อย่าเพิ่งวางไมค์เลยน้องบิ๊ก เอฟ ซี น้องบิ๊กยังอยากฟังน้องบิ๊กร้องเพลงอยู่ค่ะน้องบิ๊กเสียงมีเอกลักษณ์มากรอชมเพลงเต็มๆค่ะนี่ค่ะเข้มแข็งแล้ววันนี้พยาบาลตัวเล็กตัวน้อยยังจำแววตาความเจ็บปวดวันนั้นได้ถึงทุกวันนี้เวลาจะเยียวยาหัวใจได้ดีรักตัวเองครับตอนนี้รอบตัวมีแต่ความรักแม่นกน้องน้ำตาลน้องโกกิอุ้ยอ้ายพี่หนุ่มบ่าวนอนนาลูกไก่โตเกียวมิวสิกจะไม่มีคำพูดว่าบิ๊กไม่มีใครเลยอีกแล้วเพราะความอบอุ่นอยู่เต็มหัวใจค่ะพี่น้องคะ มีไผฟังเกินสามรอบคือทางนี่บ่จ้านี่ค่ะเป็น teaser เนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้องบิ๊กมาทัวร์ทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยเด้อรอเป็นกำลังใจให้เพลงนี้เข้ากับชีวิตหลายคนคักแน่บอสวางไมค์ไม่ได้นะคะที่ติดหนึบขนาดนั้นเพราะชอบฟังเพลงบอสร้องเพลงค่ะเต้นก็สนุก entertain ก็สุดยอดค่ะถ้าหากบอสวางไมค์ทางนี้คงไม่ไหวค่ะนี่ค่ะไพเราะมากร้องได้ดีมากเข้าถึงอารมณ์เพลงขอให้ได้สิบล้านวิวในอาทิตย์แรกที่เพลงออกนะคะรวยๆเฮงๆปังๆอนาคตขึ้นนายห่างเพลงรวยพันล้านค่ะพี่น้องค่ะยินดีกับบอสบิ๊กด้วยแล้วกันค่ะม่วนๆค่ะคนมันซัวมากๆเพลงแทนใจของใครหลายๆ เพลงแทนใจของใครหลายๆคนถ้าได้ตั้งใจฟังจะเลิกรากับใครแล้วก็อย่าคิดหวนคืนค่ะพี่น้องคะ ยังไม่ควรวางมือเรื่องร้องเพลงนะคะบอสให้เท่าก้อนค่อยวางมือยังไง เอฟ ซี ก็อยากเห็นบอสร้องล้ำทำเพลงอีกยาวนานค่ะขอให้เพลงนี้ดังๆนะคะก็ยินดีกับบอสบิ๊กด้วยแล้วกันนะคะเตรียมออกซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้นะคะแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆท่านรอติดตามชมกันได้เลยค่ะพี่น้องค่ะวันไหนเดือนไหนนะคะเร็วๆนี้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะปังไม่หยุดจริงๆนะคะสำหรับบอสบิ๊กค่ะเพราะว่าเมื่อล่าสุดที่ผ่านมาค่ะทางบอสบิ๊กเองนะคะเข้ากองถ่ายวันนี้ไม่มีอะไรทำไม่ได้ถ้าหากเราไม่ลองค่ะพี่น้องค่ะยินดีกับบอสบิ๊กจริงๆค่ะเพราะว่าตอนนี้งานงานแน่นเอียดเลยค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีค่ะการทัวร์คอนเสิร์ตค่ะแล้วก็ยังมีการแสดง เอ็ม วี เพลงนะคะล่าสุดนี้นะคะการถ่าย เอ็ม วี ของคุณแม่จินตลาพุทธลาภค่ะพี่น้องค่ะก็จะมีนำทัพโดยนะคะบอสบิ๊กค่ะหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะแล้วก็จะมีคุณออมแอมนะคะเพชรบ้านแพงค่ะแล้วก็คุณนุ่นเนชนกหรือว่าดำดงค่ะพี่น้องค่ะเก่งสุดๆไปเลยนะคะสำหรับบอสบิ๊กค่ะงานแน่นเอียดจริงๆค่ะบางวันรับงาน สองถึงสาม งานค่ะพี่น้องค่ะปังไม่หยุดจริงๆเลยค่ะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ กว่าจะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะเพราะว่าบอสบิ๊กเองนะคะแต่ก่อนนะคะก็อยู่ฟินแลนด์นะคะพี่น้องคะก่อนจะได้ฉายานี้มานะคะนี่ค่ะล่าสุดนะคะบอสบิ๊กค่ะได้โพสต์ความทรงจำนะคะเมื่อแปดปีที่แล้วนะคะข้าพเจ้าทำคอนเทนต์มาตั้งแต่แปดปีที่แล้วค่ะไลฟ์สดพูดคุยกับ เอฟ ซี มาเข้าปีที่เก้านี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะย่างไส้กรอกกับบ่าวอุดรนี่ค่ะอยู่ที่ต่างประเทศนะคะพี่น้องคะกว่าจะมาเป็นบอสบิ๊กได้นะคะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ แปดเก้า ปีแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะที่จะมีชื่อเสียงเท่าทุกวันนี้ค่ะสุดยอดจริงๆเลยค่ะสำหรับบอสบิ๊กนะคะเก่งไปเลยนะคะพี่น้องคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยติดตามมาตั้งแต่สมัยยังไม่ได้ดังก็มีนะคะก็รู้จักมาตั้งแต่เป็นผู้บ่าวฟินแลนด์เนาะค่ะพี่น้องค่ะจนมาเป็นบอสบิ๊กได้เท่าทุกวันนี้ค่ะเก่งสุดๆไปเลยนะคะพี่น้องคะ ปังไม่ไหวจริงๆค่ะสำหรับงานของบอสบิ๊กนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าวงค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะการทัวร์คอนเสิร์ตต่างๆนะคะพี่น้องค่ะรายการทีวีค่ะนี่ค่ะใกล้จะ on air แล้วนะคะรอติดตามกันได้เลยนะคะเพราะว่า เซ็นสัญญาแล้วนะคะจนถึงสิ้นปีเลยค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมโฟมล้างโฟมล้างหน้าค่ะพี่น้องคะแล้วก็มีอีกหลายๆตัวเลยนะคะสำหรับบอสบิ๊กค่ะพี่น้องคะปังจริงๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการถ่ายแบบน้ำหอมนะคะน้ำหอมเขาดีพรีเซนเตอร์ก็ดีน้ำหอมที่ขายดีที่สุดตลอดกาลก็คือน้ำหอมมาดามฟินค่ะพี่น้องคะนี่นะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะงานนี้ก็คือสุดยอดปังไม่หยุดจริงๆเลยค่ะสำหรับบอสบิ๊กก็ยินดีกับบอสบิ๊กด้วยมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะกับเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะพี่น้องค่ะขอให้ปังๆแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะมีแต่คนฮักคนหอมแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะก็รอติดตามซิงเกิลใหม่ด้วยนะคะของบอสบิ๊กค่ะพี่น้องค่ะของเคยใช้เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะก็ยังได้ไปออกรายการของโต๊ะหนูแหม่มค่ะพี่น้องคะผู้ใดได้ไปไปติดตามบ่คะพี่น้องคะโต๊ะหนูแหม่มเมื่อวานที่ผ่านมานี้เองค่ะทางบอสบิ๊กค่ะก็ได้ไปออกรายการนะคะพี่น้องคะโอ้โหรับงานเยอะจริงๆเลยนะคะสำหรับบอสบิ๊กค่ะวันหนึ่งก็สองสามงานก็มีนะคะปังอีหลีค่ะพี่น้องคะแต่ว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กด้วยนะคะเพราะว่าเวลาพักผ่อนนี่แทบจะไม่มีเลยค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ อี พี ที่สิบสี่ นี้นะคะทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะมีเซอร์ไพรส์อีกแล้วค่ะไล่ล่าหาสมบัติ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะที่เขาใหญ่ใครจะกลับมาออกรายการจากภูเขาได้นะห้ามหลงทางโดยเด็ดขาดพี่น้องคะมีเซอร์ไพรส์ให้ติดตามอีกแล้วค่ะสำหรับทางสำหรับทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้องค่ะรอติดตามกันได้เลยนะคะวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจค่ะให้ทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะแล้วก็บอสบิ๊กด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเตรียมพบกับซิงเกิลใหม่ของบอสบิ๊กเร็วๆนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะของเคยใช้นั่นเองค่ะก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะพี่น้องค่ะส่วนวันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะทางช่องทาง YouTube อีสานออนทัวร์ด้วยเลยกันค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เจ้าบ่ต้องบีบน้ำตาดอก บ่ต้องเว้าเรื่องเก่าความหลัง เคยฮัก กับเศร้าฮักเข้าใจอยู่น้อ ซีนมันเน่าก็แค่ตัดทิ่มบ่เก็บไว้ให้มันลามต่อ พวกบ่ฮู้จักพอเสนียดหัวใจ คนมันสัวจังใดก็สัวสันดานมันขุดบ่ขึ้น กลับไป ก็คงเจ็บคือเก่า